ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องวันนี้เรามา เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงพระสัญญาแก่ชีวิตของเรา เรามารู้ว่าพระสัญญาพระเจ้านั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราได้พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทาน มงกุฎแห่งชีวิตให้กับชีวิตของเรา มงกุฎแห่งพระสิริในชีวิตของเรา มงกุฎแห่ง ความชอบธรรมในชีวิตของเรา มงกุฎแห่งความชื่นชมในชีวิตของเรา มงกุฎ แห่งการไม่ร่วงโรยในชีวิตของเราพระเจ้าค่ะวันนี้เรารู้ว่าพระสัญญาพระเจ้านั้นได้อยู่ในชีวิตของเรา เราได้ทำได้แล้วพระเจ้า และพระองค์ปรารถนาให้เราทั้งหลายรักษาความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและเราจะไปถึง เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้า เรารู้ว่าเราได้รับอะไร วันนี้เรารู้แล้วพระเจ้า เราจะได้รับในทางของพระเจ้า เรารู้แล้วว่าเราจะไปสู่แผ่นดินสวรรค์ เรารู้แล้วว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะให้ชีวิตของเราได้ดีงามสวยงามมากขึ้นพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราอวยพรพี่น้องทุกท่าน ให้มีร่องรอยของพระเจ้า ให้มีกลิ่นหอมของพระเจ้า ให้มีสง่าราศีและพระสิริของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเขาปกคลุมในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเขา เมื่อเขามานมัสการพระเจ้า เขากลับไปพระสิริของพระเจ้า ร่องรอยของพระเจ้า พระฉายาของพระเจ้า เงาของพระเจ้า เห็นหน้าตาของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาเหมือนสเตเฟนนั้น ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านพระเจ้าค่ะ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องเรายืนขึ้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับฮาเลลูยาอธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงนี้ด้วยกันครับ
ขอเชิญทั่วไปเข้าไปอธิษฐานเผื่ออาหาร
ฮาเลลูยา พี่น้องเราอธิษฐานเพื่ออาหารมื้อเที่ยงพร้อมกัน ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระบิดาที่พระองค์ได้จัดสรรจัดเตรียมอาหารเอาไว้ในแผ่นดินโลก ให้มนุษย์และสัตว์ได้รับประทาน อาหารที่ข้าพระองค์พี่น้องลูกหลานข้าพระองค์จะรับประทานมื้อเที่ยงนี้ ขอพระองค์ทรงทำความมหัศจรรย์ในอาหาร ให้อาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยารักษาโรค อาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยาเสริมพละกำลัง รับประทานแล้วให้หายจากการเหน็ดเหนื่อย ให้หายจากการเจ็บป่วย ขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพร ผู้จัดสรรจัดเตรียม ให้เขามีแต่ความสันติสุข มีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้า อาเมน อาเมน